แฟตวะ ปิดได้ไหมวะ
กลัวลวกบัส ยังไง อยู่นั่นไง ไม่มีอะไรครับ นอกจากอารมณ์บัสครับผม
มึงใส่เกราะด้วยดิ
ไม่ใส่ไม่ใส่กูลงมาแตกโดยเฉพาะตอนนี้ ลงมาฆ่า
แม็กร้อยใส่หรือยัง
โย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 
ใส่ดูดเอาเกราะดิ
ซูมดูก่อน พระเจ้าอยู่ไหน นั่นไงเดี๋ยวเปิดเสียงดังก่อน ไม่ค่อยได้ยิน โอ้เสียงดังแปะแปะ เอาฮันนี่ก็มาเล่นกันอีกแล้วไอ้พวกเหี้ย
ลองเช็คดิชื่อไอ้ BBXD เอายังอยู่ยังอยู่
มี มันเชิญตี
ไอ้ตี รับเลยรับเลย สันติดีกว่าสงครามเอา
เชิญชื่ออะไรนะ
ฮะ
ไอ
Love you ใช่ไหม I love you ใช่ไหม
โอ้มันยิงกันต่ำต่ำ
รับแล้ว ถ้ามันกำลังออกจาก
เฮ้ยเดี๋ยวกูลืมไปเอาอันนั้นเลยไปเอากล้องกับเลเซอร์ที่จับด้วย
ถ้าเกิดว่ามันถ้าไอ้ห่านี่วิ่งมาใกล้มึงแล้วออกจากตี้มึงซื้อระเบิดมาโยนใส่มันอะไรกูเกลียดคนแบบเนี้ย
แม้ถ้ากูเกิดกลางเมืองนะมึง ยิงขึ้นฟ้าเลย มา โอ้ย
มาหมอบอย่างนี้เนี่ยนะมึงบ้าเปล่า
กล้องสไนแม่งยังเสือกเอาไอ้ห่าของคนจนจริงๆเสือกเอาปักผีบ้ามึงบอกคนรวย
มึงไม่เติมเท่าไหร่นะ หมดไป500-600เลยนะนั่นนะ ชุดที่มันมารูดมึงแต่ละชุดนะ ถ้ามึงรูดได้เนี่ยมันร้องไห้ขี้มูกโป่งนะนั่นนะ ไม่อยู่หรอก โน่นมันอยู่บนภูเขา
เสียงแม่งยิงกันอยู่ตรงนั้นน่ะ
ก็ไปดิ
ใช้ AK ยิงแน่นอน ตับ ทิ้งนั่งตับตับ ใครเอากัน โอ้นั่นไง แคนมันแตกแล้วว่ะ
ไหน
เห็นมันเกิดอยู่ข้างล่างนั่นไงไปนู่นและแคนมันมาเอาของ แตกคนหนึ่งแคน นี่ไงฝั่งนี้มี ว้ายตายอุ้ยตายตายเสียงดังตุ้ม
อะไร บังเกอร์ระเบิดเฉยๆมันหมด
บังเกอร์หาอะไรเสียงดังตุ้ม
ก็บังเกอร์ หนึ่งคนตรงนั้น
เสียงดัง ตุ้ม
จะกลับมาเพื่อรักเธอ
อัลลอฮ์เบิร์ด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 
ใส่แม็กซะเร็วๆ
ยังอย่าเพิ่งใส่ เขาล้วนเต็มไปด้วยเสน่ห์
กูว่ามันกลับไปที่เดิมของมันแล้วล่ะ
แจกตะกัวแจกตะกัว
มึงดูมันหวานแค่ไหนอะ
แจกตะกัวแจกตะกัว ทุกทิศทุกทางทั่วถิ่นแดนไทย
หมดแล้ว ซื้อแม็กใส่หำ
มา
มึงเหลือแต่แม็ก30แล้วนะ พอแล้วเดี๋ยวมันก็แตกแป๊บเดียว
เอาลืมไป
ว่า
ซื้อสโคปไม่ได้สโคปแม่งยังกล้าเอาไปอีกแม่งผีบ้าใช่วะ มันไปติดกล้องมันมั้งไปติดปืนมั้งถามได้โอ้ย
เร็วเร็วเร็ว
มาใครมาโดกูได้ เดี๋ยวไม่มีใครยิงว่ะ กูไม่มีใครให้กูยิงเลย
บุกออกไปเถอะมึงมาซุ่มมันไม่มีใครให้มายิงหรอกเอาไหมจะเรียกมาให้เนี่ย
ได้ยินเสียงอยู่ใกล้ๆว่ะ
เอาไหมเราจะเรียกมาให้นะ
เดี๋ยวได้ยินเสียงตรงนี้
โดดลงไปเลยไปลูดมันเลยกลัวอะไรอยู่เป็นแคนก็ตาย
แท็ก
ถ้าอยู่เดี่ยวก็รอดแค่นั้น
เสียงกึกกักกึกกักกึกกักอยู่เนี่ยนั่นหยุดละเสียง
ไปเถอะ มึงไม่ได้ซื้อยาเหรอ
ยอมแล้วครับผมมีปืนแค่ AK ครับผมไม่มีอะไร เนี่ยผมมีแต่ AK ขอร้องละพี่อย่าลูดผมเลย
มันเก็บไปอีกหนึ่งละ
ขอร้องละพี่ อย่าลูดผม
ด่ามันเลย
อย่าหัวแม่งกูบอกแล้วก็กูไม่มีอะไรเชื่อกูหรือยังไอ้ควาย ไอ้โง่เอ้ยเสือกมาลูดกูเฉย
มันก็ถือว่าได้คิวโอเค